อ่ะก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยูพีอีกแล้ว เช่นเคยนะครับนะอ่ะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด
好歹让我吃一个嘛。
subscribe กันด้วยอ่ะมาดูในกลุ่มกันก่อนนะครับ รอบเที่ยงวันนี้ พี จี สี่เกมจ็อกเกอร์สี่เกมแพ็กเมติกอย่างละสี่เกมนะครับนะ
爽手啲啦，蚊都瞓啦。
Go Time รอบเที่ยงตันนี้เลยนะครับ เห็นอะไรไหมมาจองหนึ่งอยู่ในช่วง
好歹让我吃一个嘛。
Go Time นะครับ แต่เราไม่เล่น กูจะเล่น Mahjong สามนะครับนี่มีคนบอกมันปรับมาใหม่มันครับ เออเห็นบอกว่าซื้อ free spin ไม่เน่าแล้วนะ
等我諗下先。
เออพี่คิงเลยถือโอกาสเข้ามาลองดูสักนิดหนึ่งมันครับอ่ะดูบรรยากาศให้กลุ่มสักนิดหนึ่งวันนี้
乜鬼嘢啊？
นะเออ นี่เกมแรกของวันนี้พี่คิงไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับนะยุ่งยุ่งเหยิงเหยิงกันนิดนึงวันนี้ก็เพิ่งกินกาแฟกันเสร็จนะ เหมือนที่บอกว่าทุกครั้งว่าถ้าเรากินกาแฟก่อนแล้วเราจะดวงตื่นมันครับ เออ อันนี้พี่คิงถือเป็นเคสนะ เออ ใครจะเอาไปทำตามก็แล้วแต่นะ อ่ะ โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้หลายคนเริ่มกลับไปทำงานกันแล้วนะเออวันนี้ก็ยุ่งๆกันนะนะ
好歹让我吃一个嘛。
เพราะเมื่อเช้าพี่คิงก็ยุ่งๆเหมือนกันเนาะ อ่ะ โอเคนะครับนะ ตามนี้บรรยากาศในกลุ่มมันจะมีการแจ้งเกมมันพี่คิงแจ้งไปต้นคลิปนะครับนะรวมไปถึงพูดคุยเกมไหนมาดีอยู่ หรือว่าเกมไหนมีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงๆนะเพื่อนๆในกลุ่มเราก็จะแคปมาบอกนะครับนะ
好歹让我吃一个嘛。
คนที่ไม่รู้จะเล่นเกมไหนก็ดูตาม Go Time ก็ได้ หรือว่าดูตามเพื่อนๆในกลุ่มของเราก็ได้นะ
等我諗下先。
ไหนดูซิ อ๋อ มันเหลือลด สิบเปอร์เซ็นต์มันครับ แต่มันไม่เกลือแล้วใช่ไหม
爽手啲啦，蚊都瞓啦。
อันเก่ามันจะเขียนว่ามีโอกาสที่จะตกดำถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่ารอบนี้ซื้อแล้วไม่น่าจะตกใช่ไหม
冇事，快点打。
มาลองดูจะได้รู้ แต่เมื่อกี้มันเขียนว่ามีโอกาสที่จะได้ scatter เพิ่มใช่ไหมล่ะ ไม่เห็นแถมเลย เออ แต่เกมนี้ อ่า พูดกันก่อน พี่คิงเล่นเป็นแล้วนะ เออ มี เอฟ ซี เรามาเม้นบอกมันครับ มันต้องติดกันสี่ตัวมันครับ หรือไม่ก็สี่ช่องติดเนี่ย เออ มันถึงจะคำนวณสักทีหนึ่งนี่แบบนี้ เออ ตอนแรกกูก็งงว่าเหี้ยอะไรวะ แม่งเต็มกระดานมันก็ไม่คำนวณ เออ ทำไมทำไมเราก็ อ้อ ว้าวเลยนะ พอบอกสี่ช่องติด เออ มาแรกก็เล่นกูเลยนะ อายา <laughs> อายา เปิดมาก็งามไส้เลยนะครับเย้ยจ่ายมาสู่สิบบาท เออ เอ้ย โอเค มา มังกรมาปึ๊บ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 เต็มกระดานดอกนี้เปี้ยง โบ๊ะหกสิบเก้า ยังไง ยังไงไอ้ยา ดอกเดียวแล้วจบเลย เกมนี้นะ เท่าที่ลองดูรอบที่แล้วนะครับ มันต้องมีมังกรเนี่ยรีปึ๊บปึ๊บปึ๊บสามสี่รอบติดมันถึงจะแพง รู้สึกว่ามันจะคูณทบกันมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะ แต่นี่คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่คิงลองกดดูซิ เห็นแวบๆไอ้ยาไอ้ยาเดี๋ยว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 
大家小心，我听牌了。
เอ้ย เอ้ย ได้อยู่ โป๊ะ
大家小心，
อย่าขาดทุนเป็นพอลูก free spin ด้านในสักรอบก็ได้มา ปั๊บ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 เอ้ย เป็นเล่นได้อยู่นะ
大家小心，
เออเนี่ยมันต้องรีไม่หยุดอย่างนี้ลูก
我听牌了。
ลงมา ลงมา อือหือได้อยู่ โอ้โห แม่งมานี้รีกันเหนื่อยไหมครับ
小心。
ลงมาจะลงมาถ้ามันจะสามสี่รอบขนาดนี้นะ เออ จบเรื่องจบราว จบเรื่องจบราว free spin ด้านในได้กี่หมุนวะห้าหมุน โอ้ free spin ใช้ตั้งสี่ตัว ได้ห้าหมุนเองเหรอ จริงๆมันต้องได้สิบสองไหมลูก ใจดำเหลือเกิน อือหือ อะโตย อะโตยนี่ขนาดกูได้ฟรีไหนเนี่ยเอ้ย เอ้ยเอาดีๆเอาดีๆอย่าทะลึ่งขอร้อง โอ้โหมันครับ เฮ้ย เออเจ็ดบาทมันยังซื้อเท่าไหร่ร้อยหกสิบมาเมื่อกี้โอ้โห อะไรวะ เย้ยได้ฟรีห้าหมุนยังเกลือมันครับ ดู ร้อยสี่สิบหกแล้วกูซื้อไปร้อยหกสิบเมื่อกี้ ร้อยแปดสิบด้วย
等我諗下先。
อันนี้คืออะไรวะเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงดิ อืม สุ่มทุกวัน
散放我隻口喺度，咪驚未？
ไหนกดอะไรได้บ้าง ไม่เห็นได้อะไรเลยไหนอะ อ่ะช่างมันมั้งครับไม่ใช่เจตจำนงสำคัญอะไรของเรา
快點吧，我等到風都謝了。
เพราะฉะนั้นโอ้โหแต่มันซื้อไม่ตกดำมะนะ อุ้ยสิบบาท ปึ๊บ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  อืม ซื้อแพงกว่าเดิมแต่มันไม่ตกดำแล้วถ้าถามพี่คิงกูเลือกไม่ตกดำดีกว่าเป็นครับเหมือนรอบที่แล้วมัน มันมันซื้อถูกนะเออแต่แม่งตกดำยับยับเลย ถือว่ารอบนี้เรามาลองของมันครับดูแล้วว่าอัปเดตดีขึ้นไหมสองร้อยสี่สิบอ่ะมาเป็นครับ ก็ตีว่าบาทละแปดสิบบาทนะเออแปดสองสิบหกแปดเอ้ยไม่ใช่ดิ
麻將糊啦！
บาทละหกสิบเออเหี้ยกูก็งงสองร้อยสี่สิบมันจะเป็นแปดสิบได้ยังไง อืมไม่ได้ โอเคหนึ่งบรบหนึ่งบรบ เสียดายเกมนี้เกมเดียวที่มันไม่มี multiply เนี่ยแหละถ้ามันมี multiply แม่งอะไรจะว้าวขึ้นมาเยอะเลยนะไอ้ยะไอ้ยะโย โอ้โหเพื่อนครับไม่ลงว่ะเฮ้ย โอเค ปั๊บสิบสอง วันนี้เราซื้อสองร้อยสี่สิบเพื่อนครับปั๊บ เออ ยังไง มังกรเออมังกรมาแล้ว ทีนี้น่าจะจ่ายดีกับตอนมังกรลงนี่แหละพี่คิงว่าถ้ามังกรลงมันถึงจะแพงปั๊บโอ้โหหกสิบมาลูกมา อย่าเพิ่งหยุดนะลูกรีบไปเลย อือไม่ลงไม่ว่าทำไมต้องมาสาม ปะโท โอ้โห มังกรต้องมาบ่อยๆนะลูกนะ ไอ้ยา อือหือ ปึ๊บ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 ไอ้ยาว่าวเยอะเนาะโอ้ มันติดตรงว่าวเยอะเหมือนกันอุ้ย อุ้ยดอกนี้ห้าสิบเอง แสดงว่ามังกรแพงกว่าถ้ามังกรลงมันจะแพงกว่าเออน่าจะไม่ขาดทุนมั้งครับถ้ามันไม่กวนตีนเราถ้ามันอู้หยกเขียว ปั๊บโบ๊ะโอ้โหเก้าสิบนะครับอือหือเบิ้ลมาเบิ้ลมาเบิ้ลมาโอ้โหทำไมมาดอกเดียวจบตลอดเลยโอ้แต่โอเค โอ้รอบที่แล้วเรามาคือขาดทุนทุกไม้นะครับรอบนี้มีกำไรเนี่ย อือห้าบาท เอ้ยเอ้ยโอ้โหไม่ถึงเท่าหลัง อย่าบอกได้สามสิบ อย่าเพิ่งหยุดนั่นแหละดีงามลูกพ่อดีงามลูกพ่อปั๊บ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  โป๊ะโอ้โหสิบสองบาทได้สิบเก้าบาท ปับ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 โอเคเอาไม่ได้หรอ อายานึกว่ามันติด โอ้โหมันครับ เย้ได้หกสิบเองโอ้แต่มีกำไรแล้ว เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่รู้สึกว่าอัพมาดีกว่าเดิมเยอะ ปีศาจโชคดี คืออะไร ถ้าซื้อ bet สิบเท่าไหร่อุ้ยไม่พอถ้า bet เก้าก็ไม่พอแล้วมันก็มีค่าไป bet หกไปนะเออก็แพงอยู่มาขอสักครึกครึกครึกก่อน ไอ้ตัว สามร้อยหกสิบใช่ไหมเมื่อกี้ โอ้โหเกือบไปลูกเอ้ย ฟรี bet สิบนี่ห้าหกร้อยอยู่นะเมื่อกี้ โอเคมารับสิบเจ็ด รับอือหือขาช่องหนึ่ง อืม คำนวณด้านนอกไม่ค่อยดีนะเท่าที่ดูมันครับ นี่ดูสิบทีมาสักสองที อือหือเห็นไหม อ่ะซื้อมันครับจบจบเรื่องจบจบราวแต่ดูแล้วก็ยังเค็มๆแหละพี่คิงว่า เออแต่นี่ก็มา test feature ให้ดู ว่า feature มันโอเคขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นนะอย่างที่บอกว่ามันไม่ตกดำแล้ว อือหือ แต่กำไรเยอะไหมก็ไม่เยอะเพราะมันไม่มี multiply นั่นไงเออต้องรู้ในมังกรมาบ่อยๆเนี่ยกระตุ้น respin เนี่ย ถ้ามังกรลงรอบหนึ่งก็ได้ร้อยสองร้อยอ่ะร้อยหนึ่งอ่ะขั้นต่ำ อือหือ สามสิบเจ็ด ปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ยไม่ถึงข้างรีมา รีมา ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคมังกรมาเป็นครับ เท่าไหร่ bet นี่แพงโอ้ยไม่ถึงแถวหลังอุ้ยได้อยู่อุ้ยร้อยหกสิบห้าโอ้ได้อยู่เว้ยเฮ้ยเฮ้ยแพงอยู่แพงอยู่แพงอยู่เออโอเคแพงอยู่แพงอยู่รีบ่อยๆได้ลูกมาบ่อยๆดีมาบ่อยๆก็ดี โอ้มานี่เราซื้อสามร้อยหกสิบนะครับ ดอกแรกมาสองร้อยแล้วเนี่ยถ้ามังกรมาสองสามรอบเนี่ยกำไรแล้วนะเออ อะด้วยอะด้วยด้วยไหมด้วยไหมเอ้ยโต โอ้นี่ respin มาบ่อยเว้ย อืมไม่ได้ เอา โอ้แล้วเมื่อกี้เราก็คิดว่าคำนวณ ดูไปมันไม่เชื่อมกัน อายาลูกเอาดีๆโอ้โหอย่าว่าลูกมังกรมังกร มังกรกูไปไหนแล้วมังกรมึงอย่าบอกมารอบเดียว โอ้โหมันครับคนตีแล้ว โอ้โหเย้ยมึงคำนวณดีดอกเดียวแล้วหายโอ้ เว้ย โอ้โหคนตีนมันครับ ดูมาดอกใหญ่ดอกนึงเมื่อกี้เราก็คิดว่าแม่งจะลั่นโอ้ยเหี้ยทั้งเกมมารอบเดียว อืม หมด อีกแล้ว โอ้เกมนี้มาสองรอบก็ขาดทุนสองรอบเลยเว้ย อัพมาเหมือนจะดี เออ อืม มา ตราบใดที่ไม่กำไรก็จะด่าอยู่อย่างนี้แหละอ่า ตราบใดที่ไม่กำไรกูก็จะด่ามึงอย่างนี้แหละเพื่อน มา อะโถมึงลีอะไรของมึงเนี่ย โอ้โหขาช่องเดียวมันครับ โอ้โหโคตรเวนดู ปึ๊บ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  อืม โอ้โคตรเสียของเลย ดีมา ปึ๊บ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 อืม เซ อ่ะ ห้าตัวไปดิ ไหนมึงบอกว่ามึงจะแถมกูมันครับมึงไม่แถมเลยนะ ไอ้เหี้ยหลอกลวงโอ้โหดูเห็นไหม เออมันบอกว่ามีโอกาสที่จะได้ re spin เยอะขึ้นไอ้ free spin เยอะขึ้นนี่ไม่แถมเลยนะ เหี้ยมึงหลอกลวง อืมโอ้โอ้โหดู เหมือนจะฟรีฟรีฟรีก็ไม่ลงแล้วมังกรไปไหนหมดแล้วลูก เออ โอ้เมื่อกี้มังกรมาอย่างว้าวบัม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  โอ้ยอย่าหลอกซื้อ ดู หลอนดอกเป็นครับ โอ้ยอย่าว่าเยอะอ่ะพี่คิดว่าแม่งยังเน่าเหมือนเดิมนะเออนี่กูมารีวิวแม่งก็ยังเน่าเหมือนเดิม เออถ้าไหนใครบอกว่าอัพมาดี ไม่ดีเลย หาความดีไม่เจอเลยนะครับ อืมแต่มีคนที่เล่นได้ตลอดเลยนะกับเกมนี้นะพี่คิงก็แม่งไม่เข้าใจว่าเล่นยังไงวะเออ อืมเกมแรกของวันเล่นกูแล้วนะครับ เกมแรกของวันก็เล่นกูแล้วนะครับ อืม มังกรโอ้โหไม่มา ไอ้ยา เต็มแหนบนะครับเช้านี้ เออ ไปด้วยสิบห้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอือหือ อือหือ เฮ้ยเออโอ้ยไม่ลงช่องบนละลูก เอ้ยเออได้อยู่วับยี่สิบ ไหลมาลูก โอ้โหไม่ลงช่องบนอีกแล้ว แต่ free spin นี่ยั่วๆมากเลยนะควรจะลงสักทีนะลูกนะ ลงสักทีจะดีต่อใจมากเลย เออโอเคมาปั๊บสามสิบ อ่ามาเพื่อนครับลุ้นว่าจะเต็มแผงหรือเปล่าถ้าเต็มแผงน่าจะได้เอ้ยเต็มแผงเต็มไหมโอ้ไม่เกือบโอ้โหห้าสิบ มาสักดอกลูกอย่าเพิ่งลดโอ้ยเอ้ยมึงอะไรของมึงเนี่ย โอ้โหไม่ลงให้จบเรื่องจบราว อืม ปั๊บสิบสี่ แต่เกมนี้ก็ปั่นก็ไม่น่าเกลียดมากนะแต่ถ้ามันไม่ว่าวจนเกินไปอ่ะเนี่ยดูเห็นไหมดอกหนึ่งก็ยี่สิบกว่ายี่สิบกว่านะเออพี่ยิงว่าก็โหดโหดอยู่นะดูถ้ามันกวนตีนมันไม่กวนตีนแบบเนี้ยอืม ถ้ากรอบเหลืองมาสักอันก็เฉลี่ยว่าสิบบาทสิบบาทสิบบาทขั้นต่ำอ่ะอืม เนี่ยน่าจะถึงสิบบาทไม่ถึงเจ็ดบาทก็ใกล้เคียง โต้ยดู โอ้โหนี่กวนตีนเว้ย ปึ๊บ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 อือ อย่าท้าทายเรา ต้องการให้เรากระโดดเบ็ดใช่ไหมลูก มึงส่งซิกใช่ไหม มา อือ มึงส่งซิกใช่ไหมปาฏิหาริย์ต้องเกิด ต้องเกิด อือ เกิดเถอะลูก ไม่เกิดตอนนี้มึงจะไปเกิดตอนไหน โอ้โหมันครับ เรียบร้อยไอ้เหี้ยไม่เกิด กูเนี่ยไปเกิดแล้วมันครับ อ่ะโอเค นะ มาอัปเดตกันสักนิดนึง รีวิว รีวิวเกม Mahjong สามนะครับ ซื้อ free spin ไม่ตกดำแล้วลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตีว่าบาทละหกสิบนั่นแหละนะ เออ ซื้อเมื่อกี้มีกำไรอยู่ ไม้หนึ่ง เออ ร้อยเดียว แต่ขาดทุนก็นะ รวมๆเราก็เล่นกันนานมากเนี่ย เออ มันขาดทุนไม้หนึ่งไม่เยอะแต่บทจังหวะมันว่าวมันก็ว่าวยับเลยนะ ต้องรู้นะมังกรมันมา ถ้ามังกรมันมารอบหนึ่งมันก็ได้เฉลี่ยร้อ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 ยเนี่ย
好歹让我吃一个吧。
เออ แต่เกมนี้พี่คิงคิดว่า ยังเรายังไม่ได้ลองเล่นแบบปั่นดู เดี๋ยวว่าจะลองมาปั่นดู แต่วันนี้ขอไปหากำไรเราก่อนนะครับ เพราะวันนี้ยังไม่มีกำไรเลย เอาทุนมาจมอีกแล้วนะ โอ้ เมื่อคืนก็เพิ่งโดนกันไปนะ โอ้โห เมื่อวานลองเกมใหม่เยับเยินนะ อ่ะโอเคมันครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อแล้วกันนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เช่นเคย ไม่แนะนำเล่นตามผู้ชมบันเทิงส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
快点吧，我等到花儿都谢。